มันก็หมายถึงว่าเฮาก็สิมานัดกันนี่ล่ะ นัดกันแล้วก็มารวมกลุ่มร้องรำทำเพลง
แม่น
อาจจะไม่มีเสียงแคน แต่ว่าเรา มันเป็นลักษณะแบบว่าเราใช้เสียงเราจริงๆ
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยน
ผู้บ่ฮู้ตัว
ต่อไปดีบ่ดี วันนี้เฮาอาจสิขึ้นป้ายศูนย์การเรียนรู้หมอลำ โดยแม่ครูลำเภา ตาลุวันพาเพลิน
ประกาศหาคนคือหยังเด้
ประกาศหาคน
ลูกศิษย์คือหยังเด้ ลูกศิษย์บ่มา
แต่ว่าผู้ใดอยากเรียนลำเนาะ อันที่จริงเนาะกัน เป็นหยังสิให้ถามเนี่ย เป็นหยังซุมื้อนี้เนาะ อันหมอลำรุ่นใหม่ๆ หมอลำเอิ้นว่าหมอลำรุ่นโซเชียล หมอลำรุ่นก๊อปปี้ เขาจั่งลำแบบเสียงหวานๆ
บ่รู้
ในตอนนี้ คือบ่ขึ้น ในตอนนี้ คือบ่ขึ้นจั่งซี้
มันเป็นจั่งใด มันเป็นสมัยใหม่ สมัยใหม่นี่ เขาเจ้า ตามที่นี่เนาะ แต่กี้นี่หน้าตาบ่ได้กะซ่าง
เออ
แต่ว่าสำเนียงลำต้องได้
เออ
ซุมื้อนี้สำเนียงลำไม่เป็นไร หน้าตาคุณต้องมาก่อน มันเลยบ่ได้เน้นการลำ เขาเจ้าขอแต่คุณลำได้
แม่นบ่ เว้าสู่ฟังในสมัย
แม่นอีหลี สมัย แต่กี้ โอ้ย
สมัยที่อันแม่เภาหัดลำนี่ เฮียนลำตั้งแต่อายุจักปี
19 ปี
19 ปี
ใหญ่เติบแล้วเด้ทีแรกบ่กล้าไป
ใหญ่แล้ว
แต่ว่า
บรรลุนิติภาวะแล้ว
แม่น แต่ประเภทที่ว่าลำเป็นมาแต่เหิง ลำเป็นมาตั้งแต่อันออกโรงเรียนใหม่มา เห็นยามเฮาฟังในวิทยุแม่นบ่ ยามเพิ่นเปิดหมอลำวันหยัง เพิ่นสิมีช่วงลำเรื่องลำหยังน่ะ มักฟัง ก่อนลำก่อนใดเข้ามา บัดนี้สิมักเนาะ อันลีลาวดีแม่นบ่
จ้ะ
ม่วน พ่อก็ไปเมืองนอก ลาวไปอันซาอุ ลาวก็สิมีเทปมาอันหนึ่ง ลาวก็สิเอากลอนลำ อันม้วนเทปมาของอันพ่อปอสลาด ของอันปฐมบันเทิงศิลป์ ลีลาวดี แล้วก็ของอันอยากบ่หายตายย้อนโลก บัดนี้เจ้าของฟังมัก บัดนี้ลำเอานำเขาเจ้าอยู่ในหั่น เริ่มสำเนียงลำแล้วก็ลำเป็นเด้ ฟังเขาเจ้าก็ว่า มึงคือลำเป็น มึงคือลำเป็น
เออ
แต่บ่กล้าไป บัดนี้พอดีเอื้อยอยู่บ้านนี่ เอื้อยเกียมลาวเป็นหมอลำ ลาวไปอยู่นำหมอลำ ลาวเลยชวนไปอยู่นำ ได้จะว่า 19 ปีจั่งค่อยไป ไปฮอดก็คือ เจ้าของมีพื้นฐานสำเนียงอยากลำอยู่แล้ว ยามเขาเจ้าออกไปบัดนี้ก็ไปขอบก็จ้ออยู่ข้างเวที เงี่ยมปราสาทเบิ่ง เขาเจ้าวาดไปไส เขาเจ้าเฮ็ดไปไส จำได้เบิดเนาะ
จำได้เบิด
บัดนี้เขาเจ้าก็จับออกลำนำเขาเจ้า
บัดนี้ทำนองผู้ใดเป็นคนสอนมา นี่เด้อ เป็นการลำแบบทำนองขอนแก่นเด้อ อันนี้คือขอนแก่นเด้อ ผู้ใดสอนแม่เภา
ก็ยายเกียม
ยายเกียม
ยายเกียมผู้คนบ้านนี้ล่ะ ยายอยู่บ้านนี้ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ลาวเซาเป็นหมอลำแล้วล่ะ แล้วก็กับพ่อประยุน แล้วก็ซุมพี่ซุมน้องซุมพ่อซุมแม่อยู่ในคณะเดียวกันล่ะ เขาเจ้าสอน
แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังยังอยู่บ่
ผู้ ยายเกียมน่ะยังอยู่ แต่ว่าพ่อยูนน่ะลาวเบิดแล้ว
เป็นสังแล้วเนาะ
เป็นสังแล้ว แต่กี้คณะลาวเป็นหัวหน้าคณะเด้ ป.ประยูร รุ่งเรืองศิลป์ ประยูร รุ่งเรือง ประยูร รุ่งเรืองศิลป์
ประยูร คนบ้านนี้ว่าติ
บ้านศรีบุญเรือง
บ้านศรีบุญเรืองในเมือง แสดงว่า
โอ้ บ้านศรีบุญเรืองพุ้นน่ะ หม่องบ้านสามแยกที่
อ๋อ สามแยก
พุ้นน่ะ แล้วมันมีคณะหมอลำคณะหนึ่งอยู่หั่น ประยูร รุ่งเรืองศิลป์ เขาเล่าลำเรื่อง
แสดงว่าอาทิตย์หน้าเฮาต้องนัดแม่เกียมนี่มานั่ง
ลาวบ่อยู่
ลาวไป
อยู่บ้านลาวพุ้น ลาวไปทำงานแต่โดนแล้ว ลาวเซาเป็นหมอลำแต่โดนแล้ว ลาวเซา
แล้วบัดที่นี่
ดี
แล้วแถวนี่มีผู้ใดเป็นหมอลำใกล้ๆ เฮาบ่ เป็นหมอลำที่ว่าบ่ได้ อาจจะไม่ได้เคยอยู่กับเฮามาก่อน ไปอยู่คณะอื่น หมอลำรุ่นราวคราวเดียวกัน
โอ้ย จะว่าแตกสากนะหมู่กันไปใส่แน่นเดียว
เนาะ หมอลำหนองบัวลำภูมันกะสิว่าจั่งใดล่ะ มันแตกเหล่า
มัน เป็น
จังหวัดหนองบัวลำภูนี่ มีหมอลำจักคณะในอดีต
เอาก็นกยูงทองนี่
นกยูงทอง นกยูงทองนี่ กกตะกกตะเข้าเพิ่นคนหนองบัว คนนั้นอุดรเด้
แม่นบ่
บ้านหนองไฮเด้
แต่ว่าเพิ่นก็สำนักงานหมอลำมัน อันนกยูงทองเขาเจ้าอยู่ออกไปทางนาบักเฟียงไปหั่นน่ะ ออกจากหนองบัวไปนาบักเฟียงน่ะ
เห็นบ่ สมมุตินี่น้อง อันนกยูงทองเพิ่นไปอยู่พุ้นเด้
แต่ว่าสำเนียงเขาเจ้าม่วนคือหยังเด้ นกยูงทอง
เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นประดิษฐ์สำเนียงเพิ่นเนาะ สำเนียง สิว่าทำนองก็บ่แม่น เพิ่นว่าสำเนียง ให้ว่าสำเนียง
สำเนียงมันสิเต็ม มันสิเต็ม เต็มอักขระ ลำก็ม่วน
ชุมแพก็ลำอีกแบบหนึ่ง
แม่น
ลำทางชุมแพเป็นบ่
ลำทางชุมแพก็ลำคือกันกับอันนี้เนาะ ท่านตะกี้ไปลำนำคณะอันอีหยัง ชุมแพดาวเนาะ ตะกี้ เมื่อนั้นแก้วมิ่งต้น เทวาเทพคนปาย ฟังบัญชาองค์อินทร์ซื่นสวงบ่มีหอน หลอนว่าสักโกไทยบัญชาการบ่ขาดวาด ย้านเป็นเทพหน้าดื้อบ่ฟังด้านผู้นำ ว่าแล้วก้อยกล่าวย้ำชวนเอาหมู่ทั้งหลาย มาพวกเฮามาไป ล่วงลงแดนใต้ อันชุมแพดาวมันพาลำตะกี้ จำได้ก่อนเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเว้า
แพดาว แต่ว่าทำนองชุมแพแท้ๆ หมดแม่หลอมแม่ต่วย แม่หลอมนะ โอ้ย สุดยอดโลด หมดแม่หลอม หมดแม่หลอม เพิ่นเป็นอยู่นำชุมแพคอมพิวเตอร์นะเจ๊
แนวทางพุ้น ทางภูเวียง ทางชุมแพ เพิ่นเว้าสำเนียงนี่เนาะ
สำเนียงนี่ ยามลำ ความลำเพิ่นน่ะมันเลยอ่อน มันเลยบ่แข็ง
เออ คือกับหมอลำก่อนทางชัยภูมิเพิ่นก็อ่อนไป
อ่อน
แล้วคนชัยภูมิก็บ่แม่นคนเว้าเร็ว คือทางคนขอนแก่น คนสารคาม คนร้อยเอ็ด
ไปทางอุดร สำเนียงสิเป็นแข็งๆ ขึ้นเด้บัดนี้ สิเป็นแข็งๆ ขึ้น
ภาษาเพิ่นเนาะ
ภาษาแข็ง
สำเนียงเพิ่น ภาษา โดยเฉพาะทางอุดร อุดรนี่ก็จะมี หลายเผ่าพันธุ์เนาะ ทั้งผู้ไทย ทั้งอิหยังอีกล่ะ โอ้ หลายอันหลายอย่าง มันแนวว่ามันมาจากหลายๆ กกหลายๆ เค้า หนองบัวลำภูนี่เว้าจักสำเนียง ภาษาลาวเฮานี่
ก็สำเนียงออกไปทางภูเวียงก็มีออกไปทางชุมแพก็มี
ทางภูเวียงก็มี ออกทาง อุดรก็มี ออกทางอัน ออกอันนี้นะ สิออกทางอุดรเนาะ
ออก แม่น ออกผสมกับ แต่ว่าบ้านนี้สิบ่เว้าสำเนียงคือแม่ lazmpho สิเป็นสำเนียงภูเวียงอยู่ ชุมแพอยู่ แต่ว่าแม่ lazmpho นี่มันไปทั่วทีปทั่วแดน มันเลย
มันก็เลยเป็น
ทำนองผสม
มันก็เลยเป็นแบบเอิ้นว่า ภาษาลาวกลางเนาะ
แม่น เป็นทำนองผสม
กลางๆ
เขาเจ้าเอิ้นทำนองผสมไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
บัดทีนี้หมอลำที่แม่ลำแล้วแม่มีความรู้สึกว่าแม่มักที่สุด แม่มักการลำทำนองใด นอกจากขอนแก่น ทำนองหลักของแม่นี่อาจสิเป็นทำนองขอนแก่น
ขอนแก่น บาดทีนี้พอได้ไปลำเพลิน ก็มักทำนองลำเพลินเด้บัดนี้
เอามานี่ว่าเบิ่ง เขาเจ้าคือว่าซา เขาเจ้าคือซา แม่ lazmpho ค่ะ แต่นี่คือแม่พญาลำเพลิน
อ่ะ จังซี่
มันออกมาหมดแหม
ตอนนี้มันจะเริ่มตันๆ นะจักหน่อย เอาไว้ครูตะวันมางวดหน้าสิจัดเต็ม แต่ได้อยู่
เอาว่า เอาน้อยๆ บ่ต้องเอาหมดนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้นั่น
เอาตันๆ นั่น
ครูตะวันมาแบบบ่ได้ คือนักเรียนบ่ทันได้ทำการบ้านน่ะนะ
ก็สิตั้งชื่อช่องใหม่อยู่
ช่องหยัง
จวดจาด Official
3 นาทีบันเทิงศิลป์ตัวนี้ โอ้ย
อุ้ย
ก็ก่อนที่ข่อยลำอยู่บางหนึ่งเด้ ก่อนอิหยังก็ตะกี้ อุ้ย เดี๋ยวถึงมางวดหน้าข่อยสิจัดเต็มเลย
กาฬสินธุ์เนี่ย กาฬสินธุ์เนี่ย
แต่ว่าก็ก่อนที่ลำไปบางหนึ่งนี่เนาะ อิหยังก็ ละเสียงไชโยนะดังก้องนะ จำบ่ลืมจักเทื่อก่อนนี่
ผู้ใดเขียน
แฟนแฟนเอ๋ย นอนละไอลา ละมานั่งซออยู่รอหันแซวเว้าดอกซื่นใจ ละมานั่งอยู่ใกล้ๆ บอกว่าเด่นทางแสงสี หน้าเวทีกะงามสม ดังข้าศรัทธาจาง งามทั้งนางน้องหางเครื่องเพ่งโชว์กะงามเด่น มื้อนี้ lazmpho ตะลุวันพาเพลิน กับครูตะวันพาเพลิน นำผลงานมาเป็นของฝากต้อนให้ซุมเจ้า แม่ลาส่งเสริม โอ้ยเด้อน้อง โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ยลันนา บ่ลืม เพราะว่าตะกี้ไปลำอยู่นำสาวน้อยเนาะ นี่ล่ะ ก่อนเปิด
ก่อนเปิด ก่อนนี่ผู้ใดเขียนครับ
เอ้า พ่อ
พรชัยบ่
บ่ บ่แม่นพ่อพรชัยพ่อสุขุม
พ่อแหลม อ๋อ พ่อสุขุม
อาจารย์สุขุม
อาจารย์สุขุม
จ้ะ
บัดทีนี้กาฬสินธุ์ได้บ่
กาฬสินธุ์นี่
พอติดปากบ่
พ่อใหญ่อัน โอ้ แม่ใหญ่จอมมันเนาะ อันอีหยังเนาะ ลาวบอกมาตะกี้ ลาวฮอดกลมก่อนรับ เดี๋ยวไว้เทื่อหน้าสิเป็นการบ้าน
อาทิตย์หน้าพี่น้องได้ฟังแน่นอน
เพราะว่าแม่จอมลาวเคยส่งมาให้ แต่แม่ lazaoบ่ได้ทำการบ้านอีหยัง
พี่น้องสิได้ฟังทั้งกาฬสินธุ์ สารคาม ขอนแก่น และอุบล อุบลก็สิได้อยู่ดอก มาเฮาลองดู
อุบลนั่นมันสิเอาคล้ายๆ อีหยังนะ ตอนนี้สกุณีน้อยก็ยังข่าวได้เลียฟัง พังพองหิวหอดท้องได้ยองยื้อสองแต่ปา แม้ละสิอิดเมื่อยล้าแฮงอ่อนก็จำเป็น ย้อนว่าเวรปางหลังได้ส่งนางมาใส่ เลยมาเป็นกะยังฝ่ายกายมาเอ้ย เกิดชาติต่อ พ่อแม่เอ้ย ง้อยแต่ต่อแกงน้ำตามพื้นหมู่บ่มี หากินอยู่จังสีแฮงอ่อนก็จำเป็น ย้อนว่าเวรปางหลังได้ส่งนางมาใส่ จำได้ คลับคล้ายคลับคลา
คลับคล้ายคลับคลา
เป็นเรื่องนางนกยางขาวของพ่อปอสลาด
ของปอสลาด อาทิตย์หน้าหรือว่าสัปดาห์หน้า เสาร์อาทิตย์หน้า เราก็จะมาพบกันเหมือนเดิม รายการตะวันพาเพลินและ lazaoพาเพลิน ตระกูลพาเพลินนี่
ตระกูลพาเพลินนี่มี
ตระกูลพาเพลิน ต้องข่อยเพลินอย่างเดียวเด้ เออ คือแต่ข่อยนั่งอยู่แต่อันใกล้ๆ กับต้นสมุนไพรสีเขียว
โอ้ย
ฝากพี่น้องติดตามทั้งหลายๆ ช่องทาง บ่ว่าสิเป็นทาง YT หรือว่าต่อต่อ หรือว่าทางเพจก็ดีเนาะ เออ บ่อยากเว้าเต็มดอก แต่ว่าพี่น้องที่ให้กำลังใจเนาะ แม่เภา ผู้เฒ่า ผู้แก่ ผู้ชราการ ผู้เกิดโดน ผู้เกิดก่อน
เนี่ย ว่าจะเว้าเป็นล่วงเป็นหลายหยังกระดอกกระเดี่ยหน่อย
อ่ะ ก็เป็นการสรุป
เป็นการตอกย้ำ
กะเดี๋ยวนี้เห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดคลิป
แม่น คลิป
การสั้นเฮานี่ล่ะ ชีวิตประจำวันมันก็เกิดประโยชน์ว่าหนึ่ง ผู้เฒ่าก็บ่ได้เครียด
แล้วบัดนี้มีคลิปสั้นคลิปเร็วนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อ จากที่คนปิดกั้นเจ้าของอยู่ แต่ไฮ่แต่นา ตั้งแต่เฮือนแต่ซาน กลายเป็นคนหมู่พวกเพื่อนฝูงกันหลาย
เออ
มีหมู่มีพวก
มีหมู่มีพวก
บัดนี้เห็นกันฮอดอยู่เมืองนอกเมืองนาพุ้นก็เห็นกันนะ
คนบ่เคยเห็นกันก็เห็นกัน
แม่น ผู้เฒ่ายำหมากเจาะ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  เพื่อนเพิ่นว่าซั่น หลายกว่าซุมหมอลำเฮานี่
เออ ก็ยังว่า
อันน่ะ ก็เลยว่า เออ คลิปสั้นนี่ก็ แต่กี้ยูทูบยังคนยังเฮ็ดบ่เป็น บัดนี้พอคลิปสั้น คลิปเร็วนี่ คลิปสตรีม คลิปนี่ คนกลายเป็นคนมีเพื่อนเยอะเลย จากคนที่หงุดหงิดก็กลายเป็นคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เครียดให้ไผก็บ่ได้
ยิ้มหมด
สูนให้ไผก็บ่ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อหนึ่งข้อยไปลี้เว้าอยู่กลางกอถ่าน พ่อใหญ่ตายไปจาดข้อย พ่อใหญ่ตายไปจาดข้อย ข้อยไปลองว่าเบิ่ง ข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดบ่ ข้อยเลยลองไปเฮ็ด พ่อใหญ่ตายไปจาดข้อย ข้อยซักแล้วก็ว่า ข้อยยังกลัว และกลายเป็นคนที่อารมณ์ดี หอนเจ้าของสิเครียดเนี่ย จับโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นหมู่เพิ่นเด้บัดนี้ เห็นหมู่เพิ่น เจ้าของก็ได้นี่ ได้ บัดนี้ไปตอบคอมเมนต์หมู่ เอาไปเอามา เวลาแต่ละมื้อนี่ เหมือนกับมันจะเร็ว จากที่ คือนั่นค่ำนั่นมืดติบุ คือนั่นค่ำนั่นมืดติบุ
เอาผู้ละคนนอนอยู่เตียงนี่บ่ลุกเบิดมื้อก็มีเด้
คือนั่นค่ำนั่นมืดติบุ เพิ่นหารู้ไหมว่าเพิ่นเล่นอันนี้แล้วมันลืมข้าว
ข้อยบอกไว้เลยว่าเงินเดือนผู้สูงอายุนี่จ่งไว้แต่ซื้อโทรศัพท์
เก่งด้วยนะ เคี้ยวหมากเล่นโทรศัพท์เสย
นี่ล่ะ บางครั้งบางทีผู้เฒ่าหรือว่าพ่อแม่ที่เพิ่นอยู่บ้าน ซึ่งสมัยก่อนเพิ่นอาจจะบ่ได้เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเนาะแม่เภาเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าแม่ตะวันก็เป็นสังไปแล้วล่ะ แต่ว่าในยุคนั้นมันก็เป็นโทรศัพท์แบบนี้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้มีหยัง มันบ่มีความหลากหลายให้เฮาเบิ่ง เพิ่นก็ว่า ไปเบิ่งให้หยัง มันสิ้นปอกสิ้นเปลือง แต่ทุกวันนี้หารู้หรือไม่ว่าผู้เฒ่ามีรอยยิ้ม ผู้เฒ่ามีไอเดียใหม่ๆ มีความสามารถ
จากที่ว่าลูกเต้าสูแล่นหนังแล่นหนัง สูก็บ่อยู่บ้านอยู่ซอง สูบางเตอ ซุมื้อนี้พ่อกับแม่เด้อ หลานก็ หลานพุ้นกับบ่กวย
ไผสินึ่งข้าวก็ซ่าง
ไป หลานอยู่พุ้นไป เอาลูกสุดเด้ ข้าเล่นโทรศัพท์
ผู้เดียว ผู้ใดสิมาข้าวก็ซ่างติ
แต่กี้ว่าซั่น สูยากแต่โทรศัพท์แล้ว ยากแต่โทรศัพท์แล้ว ด่าลูกกันบ่ ซุมื้อนี้ โอ้ย ลูกก็หา เอาแม่เจ้าคือบ่มา เจ้าคือบ่นึ่งข้าว ข้าเล่นโทรศัพท์
เออ นี่แหละ เอาฝากทิ้งท้าย เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้มาติดตาม
แม่น
วิถีชีวิต เขาเอิ้นว่าความเป็นภาคพื้นอีสาน ความเป็นวัฒนธรรมเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ติมาครับ ชมกะชมได้เลย พี่น้องอยากคอมเมนต์ อยากแสดงความคิดเห็นมา พี่น้องมักสไตล์ใดพี่น้อง หรือพี่น้องมีความคิดเห็นเป็นจั่งใด ก็คือทางแม่เภา หรือว่าทางครูตะวันเองก็น้อมรับ เพราะว่าเราจะพยายามจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างพลังบวกให้กับพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟัง แม่น ได้ม่วนซื่นโฮแซว
ลางเทื่อเฮามานั่งสู้กันจั่งซี้ได้ความรู้หลายๆ เนาะ
ได้ความรู้หลายเด้
ได้ความคลายเครียด
เห็นบ่ จั่งซี้ก็ได้ไปแล้ว 15 กว่านาที อยู่สมัยพ่อก็เอาไปสามารถไปใช้การใช้งาน มันเป็นความรู้แหม เฮาเป็น แม่น เฮาเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นคลังหนังสือ เป็นคลังที่มีชีวิต นี่ แล้วทุกคนก็มาฟังได้
กับเป็นคำยังไง ดีกว่านั่งหันใจถิ่มเพิ่นว่านะ
แม่น
ที่เพิ่นว่า แม่น ผู้เฒ่าว่าอยู่
เฮาเว้านี่ เฮาบ่ มันไม่ได้มี มันบ่ได้มีทางแง่ลบเด้
แม่น มีแต่
เรารู้สึกว่าเราจะสร้างสรรค์ทางม่วนนี่แหละ ลงท้ายด้วยคำว่า ผู้ใดอยากเข้าแก๊งพาเพลินพี่น้องก็มาเด้อ
ลงท้ายด้วยพาเพลิน
เอา
มีแต่เพลิน มีแต่ม่วน
ลาไปเถอะ ล่ำลาจักหน่อยเนี่ย
โอ้ย สมควรแล้ว สีสังลา สมควรแล้ว สีสังลา โอ้ย โอ้ย ลันนา
จบแล้วส่ำนี้ล่ะ
จ้า